สำหรับน้องๆที่เป็นสายศิลป์นะคะแล้วอยากจะเรียนต่อแพทย์ ประเทศจีนนะ คือประเทศไทยไม่เกี่ยวนะ ประเทศจีนนะ แบบเหมือนกับว่าเราเรียนสายศิลป์มาแล้วว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยแต่ว่าเราอยากเรียนแพทย์อะก็ยังทันนะคะ ก็คือพี่แนะนำว่าไปสอบ เอ ซี ที แล้วก็หรือว่าไปสอบ A level หรือว่าไปสอบ จี อี ดี ซึ่งใน สาม ตัวเลือกนี้เนี่ย จี อี ดี ง่ายสุดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีมหาวิทยาลัยแพทย์บางแห่งนะคะ ที่ยังรับเด็ก จี อี ดี อยู่นะคะ ไม่ต้องเรียนสายวิทย์คณิตมาก็ได้ค่ะ แต่พอไปสอบ จี อี ดี แล้วก็สามารถสมัครได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ พี่อยากจะบอกก่อนว่าเด็ก จี อี ดี เนี่ยไม่ได้มีพื้นฐานเก่งเท่ากับเด็กที่เรียนสายวิทย์คณิตมา เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราเข้าไปเรียนแล้วอะค่ะ เราก็จะค่อนข้างเหนื่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราเข้าไปเราก็ต้องสู้ๆนะ เราก็ต้องพยายามเรียนรู้พื้นฐานที่เราไม่ได้สร้างขึ้นมาค่ะ แล้วก็ตามเพื่อนได้ทันค่ะ อย่าท้อนะ ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ สามารถดู playlist หน้าโปรไฟล์พี่อีได้ด้วยนะคะ ว่าพี่อีเคยทำหรือยังจะได้ไม่ต้องรอพี่อีนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย